วันนี้แม่บัวมาหาอีหล่าหลังเวทีค่ะ วันนี้น้องมาถึงแล้วค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วนะคะ พ่อพ่อแม่แม่กำลังหลั่งไหลกันเขามาหาล่ะค่ะ อีหล่ามาฮอดแล้ว เดี๋ยวไปหาอีหล่ากันเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีเนาะค่ะมื้อนี้บรรยากาศไม่ร้อน บ่ฮ้อนบ่เอาแม่บัวแฮ่งย้านแต่ฝนตกอยู่ ย้านฝนตกเนาะค่ะเนาะขออย่าให้ฝนตกนะคะ พระพิรุณอย่าลงมา อีหลา บรรยากาศที่จอดรถกว้างขวางนะคะเนาะหลังเวทีค่ะพ่อแม่แม่เขามาแล้ว บรรยากาศ หลังเวทีเนาะ หวังว่าฝนคือสิบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามื้อเช้าฝนตกแถวรามอินทราแหมค่ะก็เลยว่าโอ้มื้อนี้อย่าให้ฝนตกเด้อมื้อนี้ ขอร้องอย่าให้มีฝนนะคะ คันให้มีก็ให้มีหลัง
ได้ลูกไปเยี่ยว
เลิกแล้วเนาะ พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็มารอหลังเวทีค่ะ บรรยากาศจอดรถกว้างนะคะ กว้างขวางเข้ามาได้เลยเด้อค่ะ เด้อกินซ่ารังสิต ที่จอดรถกว้างมากค่ะ เวทีเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีโอ้คุณ พ่อเพิ่นเตรียมเครื่องเสียงมานำเลยตัวนี้ พ่อเพิ่นมีเครื่องเสียงส่วนตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มีเครื่องเสียงส่วนตัวเลยบ่ค่ะ อ๋อ พกเครื่องเสียงส่วนตัวมาหลังเวทีเลยค่ะ
มาจากอุบลครับ
มาจากอุบลไปข้างหน้าเวทีไปข้างหน้าเวทีหรือมานี่ครับนี่
หน้าเวทีก็ไปเหลือจักหน่อย มาหา หลานเจ้าก็ต้องไป
อ๋อ FC น้องคือกันค่ะ
อยู่จังหวัดสกลบอกครับแม่นครับผมอยู่จังหวัดสกลอำเภอวานอนนะครับ วานอนว่า
ลงไปหรอวะ
ของน้ำอยู่เวที พ่อเพิ่นเป็นศิลปิน
คนแม่จะพูดไปเขาของน้ำให้มันแล้ว
สับขาหลอกเลยสามผมก็ว่าข่อยก็ว่าอีกสามนะ
เดี๋ยวรอบ
นั่นเวทีเพิ่นห้องน้ำบ่ได้อยู่ทางพุ่นทางไปได้เป็นห้องน้ำเสียเงิน เวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ มาหาอีหล่าหลังเวทีมื้อนี้บรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะ
ดีมากเลยครับ
บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ไม่ร้อนค่ะอ๋อเมื่อวานร้อนไหมเมื่อวานไปถ่ายหนังไหม
ดีกว่าเมื่อวานครับเมื่อวานยุงเยอะ ใช่ครับ
<laughs> เมื่อวานไม่ได้ไปดูแต่
เสร็จ จากงานไปพอดีเลยผมไป6 โมงกว่าจะทุ่มแล้ว
อ๋อเห็นแต่บรรยากาศดูแต่คลิปทั้งวันเลยเมื่อวาน
ไป
<laughs> ตามดูคลิปทั้งวันเลย
ผมไปยันจบอ่ะผมไปยันจบแต่ว่าผมไม่ได้อยู่กับน้องพอจบแล้วผมก็กลับมาทำงานต่อตอนกลางคืน
อืม กี่โมงคะดึกเสร็จกี่โมง
จบ 5 ทุ่มกว่านิดๆผมใช่ครับผม
อืมก็ไม่ดึกเนาะ
เห็นบัวลงมือแล้วว่ามีขาย
ทำงานเที่ยงคืน
ไม่ดึก
หนังอ่ะ
ค่ะ
เมื่อเนี่ย บ่หยุดบ่เศร้าห้วยเป็นอีหยัง
หัวเราะพ่อใหญ่ยุทธเหรอ
และทั้งวุฒิ
ออฟอะเหรอพ่อออฟเหรอ
ทั้งวุฒิทั้งออฟ
ผู้ใดอันแต่งหน้าอัน
แองจี้แกงไห้เลยน่ะ
แองจี้แต่งให้บ่อันที่ว่าเป็นอันนักร้องพาลูกมาคอน
แมน
ไอที่ปรับ
ที่ว่าพาลูกมาออดิชั่นน่ะแหม
นั่นแหละไอ้นั่นเป็นคอนเทนต์ อันนั้นเป็นคอนเทนต์
<laughs> คอนเทนต์ว่าพาลูกมาออดิชั่นบ่
อันนั้นเด็กลูกใครอ่ะตัว
ว่าอันนั้นอยู่นายนั่น
เพราะ
ป้าปองลูกใครอ่ะเนี่ย
อันสาวน้อยนั่นน่ะเพิ่นมาอีหลี
อันนี้
บ่
เออเพิ่นมาแต่ทางใดบัวผมก็ลืมเมื่อคืนนี่
เนี่ย เออ เดี๋ยวแปะหน้าเขาก็หงายท้องกันหูยหัวแล้วก็จะตาย
ไม่ร้อนบ่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนไม่ร้อนอากาศ
เออ
ลมโกก
มันสนุกเมื่อคืนนี่สนุกมาก
เย็นสบายอยู่ครับ ลมโกกเย็นสบายอยู่ครับ มาเด้อครับลมมี
ยังบอกว่าโอ้ปวดโอ้แบบ
ลมลอย
อยากให้มีแบบเมื่อคืนอ่ะมันจะสนุกมากเลย
แม่นม่วนในเมื่อคืนเนาะ
เนาะเออมวน
สงสัยแม่ปองใส่เจ้าหัวเราะ
หัวเราะจนแบบโอ้โหถ้าเป็นช่วงกินยานะเรียบร้อย
หลับ
จนได้เบรกไว้อะครับจนได้เบรกหัวไว้โอ้ตายตาย
เรียบร้อยเลยจริงช่วงนั้นกินยาขับอ่ะโอ้โหหัวเราะไม่ได้เลย
พอกันที่พระประแดงครับผม แต่ว่าเสียไอ้พระประแดงนี่มันที่อย่างเดียวที่หม่องจอดรถ
อีนี้นี่แหละเบื่อมังนี่แหละ
ตอนนี้กว้างดีเนาะ
พระประแดงอาเขตนี่
กว้างกว้างขวาง
ไปเร็วที่หม่องเดียว
ไปเร็วคุณเขา
แอน
ตลาดนัด
ผมเอามอไซค์ไปแล้ว
ไปทางไหนก็อีกเลยครับ
คิดว่าจะเอามอไซค์ไปวัน
เออผมว่างั้นเนี่ยดีกว่าครับ
เพราะ
คล่องตัวกว่า
ว่า
แล้วเสือไปเก็บรถกันก่อน
จอดรถมันก็จอดง่ายกว่าเราไป
ใช่
เพียงจี้คือหน้าใสแถสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่างแต่งหน้ามือโปรครับตบแป้งทีครับ
อ๋อ <laughs> ช่างแต่งหน้าคือหน้าใสแท้มื้อนี้แหม
หงายตกเก้าอี้
<laughs> เฮาสิได้ไปเบิ่งอีหล่าเซลเซ็กซาวซาวเซ็ก
ครับปรึกษากันได้ครับปรึกษากันได้ค่อยว่าค่อยจากันครับ
อืม
อย่างก็คือว่า
บรรยากาศดีค่ะ กว้างขวางค่ะ มาได้จ้ะ จอดรถสะดวกสบายเลย หลังเวทียังที่จอดรถยังว่างอยู่ค่ะ
ไอ้อีหลา บ่ได้มาเนี่ยเขาก็เข้าข้างในได้เป็นหยังอีหลาเขาไปหน้าเวทีเลยได้ล่ะไปเข้าห้องน้ำไปหน้าเวทีเลย
เนี่ย
ค่ะเฮาก็ไปหน้าเวทีไปเบิ่ง
ไปครับ
บ่แม่นสิขึ้นซาวเช็กเลยบ่บัดนี้
เดี๋ยว คุณเหลือ
น่าจะ
ไปเล่นอยู่
อืม
เพราะว่ายังกี้บอกว่าเสื้อยัง
หน้าเวทีคุณเหลือเพิ่น
ไป
ไม่มา
แม่นไปเล่นน้ำนองอยู่หน้าเวทีแล้ว
ไป ไป
ไม่ได้โดดน้ำมัดมือของเราวะ
สวัสดีค่ะบักลากินยาแก้หวัดละบ่ กินยาแก้หวัดละบ่
จะปวดหัว
อีพ่อคือให้โดดน้ำแต่ว่าสันดอกแม่ว่ากินยาแก้ไขแล้ว
ตามบ่
ไปหน้าเวทีกันค่ะ พ่อชัยมาทำอะไรจ้าวันนี้ หันหน้ามาหน่อยเร็วมาสวัสดีก่อนเร็ว
หมอลำสวัสดีครับ
รีวิวกันดูหมอลำต้องมีอะไรมั่ง
เอาก็ดีดิ
พ่อชัยเป็นมือแบด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยแซ่บบ่นอ จ้า กำลังกินข้าวกันค่ะ กำลังทานข้าวกันค่ะเขาเข่าหลังเวที ไปทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพอกันหน้าเวทีเนาะค่ะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนเด้อค่ะ ชัย เดอะบัว JO2 Official สวัสดีจ้า